สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัว Power Cap นะครับ ที่ผมเบิ้ลไปนะครับ คือวันเนี้ยในรอบหลาย ๆ ปีนะครับ ไม่เคยทำการตรวจเช็คเลยว่ายังทำงานได้ปกติอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาถอดขั้วแล้วก็ ก็วัดไฟดูว่าถ้าเกิดมีอาการที่ว่า เอ่อถอดปุ๊บแล้วโวลต์ตกเลยครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรเสียนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอดซ่อมนะครับตรงนี้ซ่อมได้ครับ ต่อให้เสียก็ซ่อมได้ครับ ไม่ไม่ต้องห่วงต่อให้ช็อตจริงกับปิ๊ดมันจะขาดก่อนครับส สบายใจได้เลยครับ ส่วน เรื่องของของแบตเตอรี่นะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยครับ ผมไม่ได้ใช้งานมาร่วม สิบ วันนะครับ แทบติดเครื่องไม่ได้ นะครับ แต่มันก็ติดได้มันแอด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 แล้วก็ติด นะครับ ซึ่งผมก็ขับไปประมาณ ยี่สิบ โล ตาไฟก็ยังขาวแหงอยู่ครับ นะครับ ไฟหมดนะครับ ควรชาร์จไฟนะครับ นะครับ ซึ่ง อันนี้เราผมวัดผ่านจาก cap นะครับ ว่าไฟหมดของตัวเนี้ย มัน หมด ที่เท่าไหร่ นะครับ จากเมื่อวานที่วิ่งได้ด้วยนะครับ อ่าค่าความต้านทาน สามจุดหกเจ็ด มิลลิโอห์มครับ นะครับ ตอนนี้ค่า ซี ซี เอ อยู่ แปดร้อยสิบห้า ครับ ไฟหมดครับผม นะครับ ซึ่งผมจะลองถอดเช็ค cap ดู นะครับ เดี๋ยวนะสาย cap อยู่ด้านบน อันนี้เป็นสายกาวอยู่สองเส้นซ่อนไว้อยู่ด้านล่างครับ อันนี้ เดิมไม่มีเครื่องเสียงครับทำแต่เครื่อง นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ถอดดู นะครับ แล้วก็มานั่งวัดไฟดูว่า อ่า นะครับ มีไฟหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขันเข้านี้เข้าไปก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ดูว่ามีไฟไหม ตอนนี้ไฟยังติดค้างอยู่นะครับ แสดงว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งโวลต์ อันนี้เราพอดีหาตัว ขาตั้งไม่เจอนะครับ เลยต้องใช้มือสนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับ ไว้แบบนี้อันนึงเนาะ แล้วครับ ก็ไปที่ ขั้วบวกอันนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ มันอาจจะไม่เห็นแบบ เต็มๆเนาะ อ่า นะครับ อันนี้จิ้มไว้เลยแล้วกันอันนึง อ่า จิ้มไว้ก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ อ่า จิ้มไว้ อ่า เดี๋ยวนะครับ โอ้ย จิ้มไม่ได้นะครับ เอางี้ ทำงี้แล้วกันนะครับ เอามืองี้จิ้ม พอดีว่า แฟนดูลูกอยู่นะครับ เลย อ่า อันนี้ อ่า มีไฟอยู่ สิบสอง สามสอง นะครับ ที่ตัวแคปนะครับ เห็นไหม สายที่ตัวแคปนะครับ แสดงว่าทำงานได้ปกตินะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่า ไฟนี้มันดึงไฟออกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลทำให้ ไฟลดหมดนะครับ เพราะว่าแค่หลอด แอล อี ดี ครับ หมดยากมากครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่าถ้าไม่มีแคปเนี่ย อ่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมพูดก่อนว่า cap พวกนี้มันจริงๆมันควรจะวัดตอนที่มันมีโหลดนะครับ เพราะว่า cap พวกนี้ถ้ามันมันไม่มีโหลดมันจะออกไม่เต็มครับ อ่าผมว่าเชื่อว่าลดแต่ลดไม่เยอะหรอก แต่กี้แปดร้อยนิดๆนะครับ หมดเห็นนะเหลือร้อยเก้าห้าเลย อันนี้ครับเห็นไหมผ่านขั้วนะครับ เห็นไหม ผ่านขั้วนะครับ บางคนบอกขันไม่แน่นดูนะครับข้างล่างนะครับ นะครับ แน่นครับ ไฟหายไปบานเตเลย ร้อยเก้าห้า กำลังไฟมันหมดครับ แต่ที่มันมีอยู่เนี่ย มันมีอยู่ในเรื่องของ cap ครับ มันไปช่วยติดติดเครื่องมันไปดึงกระแส ช่วยเอาไว้นะครับ เห็นไหม ข้อดีของมันคืออะไร เข้าใจไหมครับ ตรงนี้ อ่า นะครับ ผมจะลอง อีกรอบนะครับ อืมอ๋ออ๋ออ่า นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ โอเคนะครับ ลองดูอีกรอบนะครับ ผ่านแคปนะครับ นะครับ เห็นไหมโผล่มานะครับ เจ็ดร้อยกว่า เห็นไหม นะครับ โอเค แล้วคราวนี้พอไฟหมดใช่ไหมครับ อ่า เราจะใช้ใช้สวิตชิ่งเนี่ย นะครับ นะครับ เป็นตัวชาร์จนะครับ แต่ผมก็มีหลอดไฟนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะ เนี่ยอันนี้ครับ หลอดไฟถ้าหาหาแบบแบบบ้านๆนะครับ คือถ้ามีเครื่องตั้งโวลต์ชาร์จอะกับกับกระแสชาร์จอะตั้งได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่มีย้ำว่าถ้าไม่มี นะครับ ถ้าไฟหมดอ่อนๆ หรือเล่นเครื่องเสียงมาหนักๆ แล้วบอกว่าไฟหมดลืมติดเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำนะครับ ว่าอย่าไป จ้ำตรงมันนะครับ แนะนำเลยอย่าไปจ้ำตรงมันครับ ให้ใช้วิธีการคือ อ่ายุนะครับจาก สวิตชิ่ง นะครับ แล้วก็สายขั้วของตัว หลอดไฟครับจะมีบวกกับลบนะครับ เอาข้างไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะหาที่วางเนาะ หลอดไฟมันร้อนเอาไว้บนนี้แล้วกัน อืมเดี๋ยวจริงๆต้องหาอะไรมาวางครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายนะครับ มันจะได้แบบเห็นภาพ ชัดๆเนาะ โอเค อันนี้เก็บนะครับ อ่า เราก็จะเอา ขั้วข้างนึงเนี่ย เอ่อ ไปจ้ำไว้ที่ หลอด นะครับ เอ้ย ไว้ที่ขั้วของของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลืมขั้วนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างมันก่อนเนาะ อ่า นะครับ ที่ขั้วของขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ จริงๆขั้วไหนก็ได้ครับ แต่หลักสากลก็ทำขั้วบวกกันนะครับ แล้วก็เราก็ทำตามขั้วบวกกันเนาะ นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ มันก็จะปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือไฟย้อนกลับมา นึกภาพไหม มันจะมีโวลต์อยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ เก้าโวลต์แปดนะครับ ผ่าน ผ่านความต้านทานมันก็คือหลอดไฟนะครับ หก ผ่านมาปุ๊บเนี่ย สายนี้ผมยัง ยังไม่ได้เสียบนะ เห็นไหม สายปลั๊ก ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่า นะครับ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ นะครับทำงานแล้ว ตอนนี้ก็จะชาร์จเข้าไปที่ประมาณ สิบสี่ สี่ นะครับ แต่โวลต์จริงๆมันมันไม่ถึงครับ มันจะไอ้นี่มันจะหลอกนิดนึงครับ ตัวเกจมันจะหลอกนิดนึงครับ อ่าเราจะผ่านไปที่เท่าไหร่กี่แอมป์หนึ่งแอมป์นะเห็นไหม ถ้าเราคีบตรงอะผมว่ามันต้องเข้าแบบ ทะลุทะลวงแน่นอนครับเนี่ย เราก็จะใช้การผ่านหลอดไฟครับ ผ่านหลอดไส้มันเนี่ยนะครับ เห็นไหมจะเห็นไฟอ่อนๆเนี่ยครับ ผ่านหลอดไส้เนี่ย ผ่านมาเพื่อ ให้ให้กระแสมันเข้าน้อยๆเพื่อแบบนี้ครับแบตเตอรี่จะอยู่นานครับ แล้วตัว สวิตชชิ่งจะทำงานไม่หนักนะครับ ย้ำเลยว่าทำงานไม่หนัก นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องครับ ถ้าแบตเตอรี่แบบหมดหรืออ่อนมากๆอย่างอย่างเงี้ยครับ แบบอย่างผมเนี่ยผมปล่อยรถหมดเลยเพราะว่า อ่าเราเราไม่ค่อยได้ใช้คันนี้นะครับ ซึ่งบางคนบอกว่าทำไมจะเอาแต่รีวิวคันนี้มาใช้ ก็เพราะคันนี้มันไม่ได้ใช้ นะครับ มันไม่ได้ใช้ บางคนบอกอ่ะยังไงทำไมถึงไม่ได้ใช้ก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีคันนี้อีกสองคันนี้เอารถไปล้าง คันนี้ไม่อยู่แล้วอยู่บ้านหลังนั้นอีกสองคัน มีคันนี้คันหนึ่งถามว่า ปกติผมจะใช้แต่รถเก๋งครับเพราะรถแบบอย่างเงี้ยคันใหญ่ผมไม่ค่อยจะขับไว้ในเมืองรถตู้ก็ไม่อยู่ นะครับฉะนั้นอะผมใช้รถไม่หมดผมผมก็จะใช้รถแค่นี้ครับรถเก๋งเองอะผมจอดมาสี่ปีผมยังแทบไม่ได้ขับเลย นะครับฉะนั้นน่ะทำไมถึงมา รีวิวรถคันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกรถคันนี้มันใช้ไฟเยอะ แล้วมันจอดตายมานานอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปครับแทบจะติดเครื่องไม่ได้แล้ว นะครับ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวผมให้ดูดูกระแสอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งแอมป์ นะครับหนึ่งแอมป์นะ เห็นไหมถ้าเราคีบตรงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองคีบตรงให้ดูเอาแบบแค่ชั่วคราวนะครับ อ่า ปรับสวิตช์เลย สี่สิบกว่านู่นเห็นไหมเอาออกเลยครับ อ่าผมจะใช้ คีบตรงแค่แค่แอมป์เดียวพอครับ นะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ หนึ่งแอมป์ เห็นไหม เห็นเกิดอะไรขึ้นไหมครับเพราะว่าแคปอะมันทั้งดูดกระแส แล้วมาอัดเข้ากับกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่ว่างมากๆมันก็ดูดดันเยอะๆมันเป็นปัญหาทำให้แผ่นธาตุแบตเตอรี่เสื่อมไวครับฉะนั้นน่ะผมไม่แนะนำเลยว่าถ้าไฟหมด นะครับ แล้ว ให้จั๊มตรงครับเท่าไหร่ก็พังครับ คือแบบคีบทิ้งฉะนั้นน่ะหาหลอดนิดนึงครับเนี่ยหลอดเนี่ย นะครับหลอดนิดนึง กันเอ่อเอาไว้ครับเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ต้องส่งมาซ่อมกันบ่อยครับเพราะบางคนคือบางทีมันจ่ายโหลดอะมันจ่ายเกินครับอย่างวัดอย่างเงี้ยบางทีแบตเครื่องเสียงที่หายมากๆขนาดเนี้ยผมหายไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมันยังดูดขนาดนี้เลยถ้ามันหายหมดลูกครับมันดูดเป็นร้อยครับซึ่ง สวิตชชิ่ง มันทนไม่ไหวครับ เราอัดกระแสให้เต็มเพราะงั้นอ่ะมันจะเกินเลยครับคราวนี้มันจะเกินกำลังของมันเพราะงั้น แนะนำว่า ทำแบบนี้ครับ ทิ้งไว้สัก สี่ห้า ชั่วโมงครับ แล้วเราค่อยถอดแล้วจำตรงครับ จะดีกว่าครับ ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้นะครับ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยจัมชาร์จเข้าไปครับ แล้วโวลต์เนี่ยมันดูไม่ได้ครับว่าไฟเต็มหรือไม่เต็ม มันต้องใช้คีบแอมป์จับกระแสว่ามันหมดหรือมันเต็มหรือมันเหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่ามี สิบสอง ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งโวลต์ให้ดูครับ มีอ่าแล้วผมบอกว่าเออไฟเต็มแล้วมี สิบสี่ โวลต์เนี่ยเต็มแล้วนะครับ จริงๆมันไม่ได้เต็มนะครับ มันไม่ได้เต็ม มันไม่ได้เต็มเลย อ่านะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่าโวลต์ชาร์จเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะมันมาจากโวลต์ชาร์จจากจาก switching เนาะนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามจะเอามือเอื้อมมาถึงให้ได้นะครับ อ่า นี่ครับ ตรงเนี้ยมี สิบสองหกสอง เพราะว่ามันผ่านความต้านทานมา มันจะค่อยเข้าเลยผ่านหลอดมาครับ แต่ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอย่างหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ไฟบ้านผมนะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ กระแสตอนนี้ที่ตัวปลั๊กมันกินอยู่ศูนย์นะครับ เราจะเอามาคีบดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเท่าไหร่ มันกินกระแสเข้าไป ห้า แอมป์นะครับ เห็นไหมตะกี้ครับ สี่จุดแปด นะครับ แล้วมันก็ลงมาครับ เห็นไหม สอง สองจุดสี่ แล้วดูโวลต์นะครับ ที่ดูใหม่นะครับ ดูโวลต์ตะกี้นะครับ ที่ สิบสอง กว่าๆนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสามแปดเก้า เห็นไหม สิบสามแปดเก้า นะครับ เพราะผมคีบตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ อ่า นะครับ ดูนะ โหลดจะหายไปครับ เหลือ ศูนย์ จุดกว่า กว่าๆเหมือนเดิมครับ เห็นไหม เพราะว่ากระแสมันกินน้อย ฉะนั้นไฟจาก switching มันก็กินน้อยตามครับ มันจะค่อยๆปล่อยเข้าไปครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมันคำนวณการกินไฟด้วยตัวมันเองครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องว่าบางคนบอกว่าจะคุ้มไหม ซื้อมาทางนี้แล้วก็ต่อโหลดมันก็กินไฟเท่าเดิม ไม่เท่านะครับ test ให้ดูแล้วนะ ไม่เท่านะครับ นะครับ ดูโวลต์นะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหม สิบสอง กว่าๆครับ เพราะมันผ่านโหลดครับ นี่ครับ สบายใจได้นะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ฉะนั้นจะใช้นะครับ switching อ่ะ อย่า อย่าดูแต่ว่าพี่เท่านี้พอไหม ให้ดูที่กระแสโหลดของรถเป็นหลักครับ ถ้าเครื่องเสียงเยอะๆ แล้ว แล้วใช้ขณะเปิดเครื่องเสียงด้วย ควรจะเพิ่มอย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสที่จะใช้ เช่น เราบอกเราดึงกระแสต่อเนื่อง ร้อย ควรจะเป็นแพ็ค หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับ ถ้ามีงบประมาณโดดไปเลยครับ สองร้อย นะครับ เพราะสมัยเนี้ยพูดตรงสมัยก่อนผมบอกให้ร้อยยืนพื้น ตอนนี้ร้อยยืนพื้นแทบไม่ แทบไม่อยู่ครับ กระแสมันกินเยอะขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เครื่องเสียงแรงนะ มันกิน มันกินไฟครับ power มันคุณภาพมันต่ำเยอะอะ มันก็เลยทำให้การ การกินไฟมันสูง ทั้งที่กำลังวัตต์ได้นิดเดียว แต่การใช้พลังงานเยอะ มันกลับกลายเป็นว่าเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ มันจะ มันก็ต้องอัพพวกนี้ครับ แล้วยิ่งแบตเตอรี่ลูกเดียวหรือสองลูกที่เดินสายไม่ดีนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เกิดการกระชาก switching ตรงๆพังนะครับ อ่า ผมก็ขอติงเรื่องนึงครับ ที่คนบอกว่า อ่า ผมเพิ่มแบตแล้ว เพิ่มกาวแล้ว แต่บางทีครับ กาวคุณลงไม่ดีอ่ะ มันทำให้การกระชากอะครับ จาก power มากระชาก switching ตรงๆ switching นะครับ ไม่ได้มีหน้าที่จ่ายพลังงานแทนแบตเตอรี่นะครับ มันมีหน้าที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่มีหน้าที่จ่ายพลังงานไปแทนเขาเนี่ย พอมันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไม่ได้ นึกออกไหมครับ มันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไม่ได้ มันจะค่าความต้านทานที่ต่ำที่สุด มันจะมาดึงจากไหน switching ไงครับ ดึงตุ้มเลยครับ พอดึงเสร็จปุ๊บ เกิดปัญหาทันทีครับ switching พัง เพราะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อดึงกระชากตรงๆครับ มันต้องมี load ครับ ถ้านิดๆหน่อยๆอ่ะเราไม่ว่าครับ แต่เนี่ยคือเครื่องเสียงครับ ที่ดึงกระแสไฟแบบ ห้าสิบ แปดสิบ ร้อยแอมป์ เท่าไหร่ก็พังนะครับ ใช้ให้เป็นนะครับ มันจะอยู่กับเรานานๆเลยแหละนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ